คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับบุคคลที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง และการใช้ภาษาที่มันเป็นวัยรุ่นมากเกินไป ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ ส่วนผู้ใหญ่ที่มีอายุมากเกินไป ก็ควรมีสติในการรับชม คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง จุจุจุไม่เหมาะกับพวกโลกสวยนะครับ
พี่หาอะไรอ่ะ
กำลังตามหาความฝันอยู่เด้ตอนนี้กำลังหาอยู่ว่าฝันที่เราตั้งใจไหมจะเป็นจริงไหมสวัสดีครับมาพบกับผมนะครับเลาะยานนาวานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะหรือว่า เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่กำลังรอคอยผมอยู่จะพาไปหาพี่ชายคนหนึ่งนะตอนนี้เขาออกมานานแล้วใช้คำว่าออกมานานแล้วดีกว่าและเราก็จะไปดูกันว่าตอนนี้เขาทำอะไรมีอาชีพอะไรแต่เห็นบอกว่า เป็นช่างสักลายด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาเนี่ย จะมีฝีมือแค่ไหนจากที่ผมเคยเจอเขามานะก็ประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะยี่สิบกว่าปีแล้วแล้วก็ไม่เคยเจอกันเลยวันนี้ผมจะไปหาเขาที่บ้านเลยนะแล้วก็จะพาเขาไปกินอาหารที่แบบว่า เอ่ออร่อยหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะผมจะบอกให้ว่ามันเป็นอาหารที่เราอะนั่งรวมกลุ่มกันนะสักสองคนสามคนแล้วก็จะมีครอบครัวเขามานั่งด้วยมันจะมีความสุขมากแค่ไหนวันนี้ ผมจะพาไปบาย
เจอโรคร้ายเคยทำชีวิตเปลี่ยนคิดถึงแม่ก็ไม่ได้เจอทำยังไงดีถึงจะได้พบที่เจอกันสักที และในวันนี้ก็ได้พบทางเรามีวัคซีนป้องกันได้แล้วเพียงเราฉีดครบทุกคนเมื่อไร ความหวังจะกลับมา
ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับที่ผมบอกว่าจะมาหาเพื่อนนะนี่ซอยสุดประเสริฐห้าเลยเดี๋ยวเราจะตามกันเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ผมมาแบบเซอร์ไพรส์เลยไม่ได้รู้ตัวกันละก่อนเลยป่ะเดินตามมา มาเดินตามเข้ามาเลย เอาแบบเซอร์ไพรส์เลยวันนี้นะแล้วเดี๋ยวดูนะว่าอาการจะเป็นไงคนที่ไม่ได้เจอกันมายี่สิบปีผมบอกให้เลยว่าวันนี้ไปเดินตามมา โอ้โห คิดดูแล้วกันว่าทางขึ้นเนี่ยขนาดทางเข้าเนี่ยแบบว่าเหมือนแบบบ้านบ้านผีสิงเลยอะต้องค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆเดินนะเหมือนบ้านผีสิงไงไม่รู้มาเดินตามขึ้นมา มาเลยเร็วโอ้โหขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะเนี่ย กี่ชั้นก็ไม่รู้เนี่ย ก็บอกแล้วว่าวันนี้แบบเซอร์ไพรส์เลยเข้าใจไหม ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ จะบอกให้ว่าวันนี้ กรี๊ดแน่นอน มา น่าจะสุดแล้วมั้ง นี่ห้องอาจารย์เก่งไหมครับ
เฮ้ยมาได้ไงวะ
เฮ้ยอาจารย์สวัสดี
เออสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีโอ้โหมาได้ไงวะ
โอ้โห กับแหมที่นี่มันแถวบ้านผมเข้าใจไหม
โอเคไม่ได้เจอหน้าเจอตานานเลย
นี่ เขาว่าอาจารย์เป็นช่างสักเหรอ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าเนี่ยตอนนี้ผมมาเจอเขาแล้ว นี่นะคืออาจารย์เก่งที่ผมมาตามหาที่บอกว่าเป็นช่างสักฝีมือดีผมบอกให้เลยว่าเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปคุยกับเขาก่อน รอแป๊บนึงเดี๋ยวให้เขาไปแต่งตัวก่อนดีกว่าเอาแบบหล่อๆเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันอ่ะโอเคตอนนี้ ครับผมกลับมาแล้วนะครับให้อาจารย์เก่งไปแต่งตัวมาเมื่อกี้นะก็เราก็คิดว่าจะแบบว่าเอาแบบหล่อเลยแต่ที่ไหนได้เปลี่ยนกางเกงตัวเดียวนะเขาบอกว่าตอนอยู่ไม่มีเพื่อนมาจะเป็นยังไงใส่
สบายสบายขาสั้นเสื้อใส่มั่งไม่ใส่มั่งแล้วแต่
เสื้อใส่มั่งไม่ใส่มั่งนะครับเนี่ยพี่น้องดูนะครับว่า บอกให้เลยว่าอยู่บ้านแบบชิลๆแบบสบายๆเดี๋ยวให้อาจารย์เก่งแนะนำตัวก่อนดีกว่า
ครับสวัสดีครับผมช่างเก่งพระรามสามนะครับ
นี่นะครับช่างเก่งพระรามสามถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาชอบเรื่องแท็กทูหรือว่าชอบเรื่องรอยสักหรืออะไรมาหาอาจารย์เก่งได้ไหม
ใช่ครับ ได้
ฝากไว้ในในเพจมีเพจมี
จัดให้ได้
Facebook
มีครับมี Facebook มีเก่งสักลายพระรามสาม
ครับผมมีเดี๋ยวผมจะลงให้ที่หน้าจอผมแล้วกันนะเอาเป็นว่า กี่ปีแล้วครับที่อาจารย์ออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ย
โอ้โหจำไม่ได้นานมาก
นานมากนะ
น่าจะประมาณปีสี่เจ็ด
ปีสี่เจ็ดเลยนะคือปีสี่เจ็ดบอกให้เลยว่าอาจารย์เก่งอะ ออกมาแต่ผมเนี่ยเข้าไปแล้วนะผมเข้าไปแล้วและตั้งแต่ออกมาเนี่ยอาจารย์มีความสุขมากแค่ไหน
มันก็มีความสุขนะกับการใช้ชีวิตข้างนอกไหมมันก็สุขไปอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ก็ครอบครัว
ครอบครัวก็ เหมือนเดิมปกติก็รอเราอยู่
รอนะ
เราก็ใช่ออกมาเราก็ต้องทำตัวให้ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะใช่ไหม
เนี่ยแหละอย่างที่ผมบอกนะว่าความดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอาอย่างที่ผมบอกนี้และก็เนี่ยแหละคือเอาง่ายๆเลยว่าที่ภรรยาเขารอลูกเขารอเพราะอะไรเพราะความดีของเขาแหละและตอนออกมาเนี่ยอาจารย์ ทำอาชีพสักเลยไหม
ไม่ครับก็ทำอาชีพโดยทั่วๆไปก็คืออะไรที่เป็นเงินเอาหมดเราไม่เกี่ยงเพราะถ้าเราโมแต่เรื่องงานเราอดตายแน่นอน
อ๋อ แต่ต้องสุจริต
แต่ต้องสุจริต
สุจริตใช่ไหมที่อาจารย์ทำและบอกให้เลยว่าตอนอยู่ข้างในเนี่ย
ใช่ครับ
ความสุขเป็นไง มีไหมเคยมีบ้างไหมความสุขเนี่ย
มันมันสุขแบบเทียมๆอ่ะ
มันไม่ใช่ของจริงอะนะ
มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงใช่
มันคือมันของปลอมใช่ไหม
ใช่
และพอเราออกมาเนี่ยเรามาได้มาเจอเมียมาเจอลูก
ใช่เจอครอบครัว เจอสังคม กว้างโลกกว้างเราก็ต้องปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ใช่ไหม
ครับ ขอถามอีกหนึ่งคำถามเลยนะคำถามนี้แบบว่า exclusive เลย เคยคิดที่อยากจะกลับไปทำอีกไหมเนี่ย
คงไม่แล้วแหละ
ไม่เนาะ
ใช่ครับอายุป่านนี้แล้วถ้าเกิด พลาดพลั้งก็ดีสงสัยต้องตายข้างในแน่นอน
เนี่ยครับฟังได้ครับน้องๆทุกคนนะครับบอกเลยว่าอายุป่านนี้แล้วอย่างที่อาจารย์เก่งบอกอายุป่านนี้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเรากลับเข้าไปทำอีกแม่งเรียบร้อยแน่นะอยู่ตรงเนี้ยมีความสุขที่สุดแล้ว
ใช่
อ่าโอเคแล้ววันนี้นะผมบอกเลยเลยว่าผมเนี่ย จะมาให้อาจารย์เก่งเนี่ยสักให้ด้วย
ได้ครับได้เดี๋ยวจัดให้
ได้ไหม จัดให้วันนี้นะเดี๋ยวดูเลยว่า ภาพที่ผมเนี่ย ก่อนแทงเป็นไง after นะ after เป็นไงและ
ใช่
before ออกมาแล้วเป็นไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะมอง ดูหรือว่ากำลัง ดูในคลิปของผมอยู่เนี่ย ผมบอกให้เลยว่าถ้าเกิดว่าชอบหรือสนใจทักมาได้ติดต่อมาได้เลยที่
เก่งสักลายพระรามสาม
เก่งสักลายพระรามสามนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าฝีมือจะเป็นยังไง บาย ตอนนี้ครับผมก็พร้อมแล้วนะครับที่จะให้อาจารย์เก่งเนี่ย แก้ลายให้หน่อยนะแก้ลายให้หน่อยเพราะว่าลายแม่งเหมือนนกฮูกเลยข้างหลังผมนะลายเหมือนนกฮูกเลยแต่ตอนนี้คือเราอยากจะแก้ให้มันแบบว่าดูแบบว่าเป็นงานโชว์ไปเลยดีกว่าเพราะว่าในตัวผมอะอย่างที่ผมบอกเลยนะในตัวผมอย่างที่ผมบอกเลยว่าข้างหลังอะดูดีอยู่แล้วแต่ในตัวแม่งใช้ไม่ได้เลยนะแล้วก็ หลายๆคนให้มารีวิวผมก็ไม่รู้เลยจะรีวิวยังไงเลยนะเพราะว่าพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ยากันยุงอะไรเต็มหน้าอกไปหมดเลยก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ภาพเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นรูปอะไรนะรอได้เลยนะรอชมกันได้เลยวันนี้ อาจารย์ สรุปแล้วจะเอาเลยเหรอเนี่ย
เอาเลยดิรออะไรอ่ะ
โอ้โห
ใจร้อนวัยรุ่น
เอาดีๆนะ
โอเค
โอเคได้ได้ได้อ่ะโอเคเรามาดูกันเลยนะนี่คือภาพที่อาจารย์กำลังจะแก้ให้ผมนะครับมาดูกันเลยนะครับ โอเคนะเห็นภาพนี้นะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าภาพเนี้ยจะออกมาเป็นยังไงนะ รอชมกันได้เลย
ถ้านับจากที่ที่เริ่มสักเป็นเลยเหรอ
ครับ
ก็ตั้งแต่พศสามเจ็ดอะ
ก็คือตอนนั้นอาจารย์แทงมือใช่ไหม
แทงมือก็หัดหัดแทงอะตั้งแต่ปีสามเจ็ด
ครับ ครับ และตอนที่อาจารย์มาจับเครื่องเนี่ย ครั้งแรกเลย
จับเครื่องเลยน่าจะประมาณปีสี่หกแล้วเอ้ยประมาณปีสี่เจ็ดหลังจากที่ปล่อยออกมาจับอยู่พักหนึ่งแล้วก็วางไป
ที่ ครับ
แล้วก็กลับมาจับใหม่อีกทีประมาณปีห้าสาม
อ๋อ อ๋อ คือสี่เจ็ดนี่คือออกมาจับเครื่องเลย ใช้เครื่องเลยใช่ไหม
ใช่ใช้เครื่องเลย
แล้วเป็นไงมันไม่ถนัดอะนะ
มันมันมันไม่ถนัด มันอีกอย่างมันไม่ใช่ว่าไม่ถนัดหรอกเรา เรายังไม่พร้อมที่จะปรับตัวกับสิ่งใหม่ๆมากกว่าเรายังไปยึดติดอยู่กับ อารมณ์เดิมๆอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
มันก็เลยทำให้เราไม่พัฒนาสักเท่าไหร่
เพราะว่าเราคิดถึงแต่ลายเก่าๆอะนะ
ใช่
ลายยากุซ่ามั่ง ลายกิโมโนอะไรประมาณเนี้ยนะ
ใช่
และแบบภาพที่อาจารย์ถนัดที่สุดเลยแบบว่า คือแบบว่าใครเห็นนี่แบบว่าต้องสะดุดเลยอะ เอาแบบให้ล้มไปเลยอะ ภาพอะไรครับ
ปัจจุบันเนี้ยเหรอ
ครับ
ปัจจุบันนี้มัน มันทำได้หลากหลายนะทำได้เกือบทุกอย่างแต่ที่
อืม
ที่ชอบทำหรือว่าไอ้นี่จริงๆเป็นพวกมังกรพวกอะไรพวกนี้มากกว่าที่มันดูมีรายละเอียดสูงๆอ่ะชอบทำ
อ๋อ รายละเอียดเยอะๆอะนะ พวกแบบเนี้ยนะ
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ดูนะครับว่า ภาพเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงดีกว่านะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นกันไปแล้วนะ เมื่อกี้ก็เห็นกันไปแล้วว่า งานแก้ชัดเจนนะ และงานนกฮูกอะ นกฮูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าภาพที่ออกมาเป็นยังไง อาจจะเป็นโลโก้ของ ที่ผมอยู่ก็ได้ โอเคนะ รอชมเลย พูดถึงเล่นขนลุกเหมือนกันนะ นะ แบบว่าขนลุกเหมือนกันนะ ไม่ได้ว่าเจ็บนะ
เสียวๆอะ
เปล่าปวดขี้ <laughs> หยอกหยอกหยอก บอกให้ว่าอาจารย์มือเบามากเลยนะ นี่ไม่ได้แกล้งชมนะเนี่ย มือเบาจริงๆ ไม่รู้ว่าเหยียบเครื่องเบาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่หรอกถ้าเราเข้าใจสภาพผิวเราเข้าใจอุปกรณ์ที่เราใช้มันไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งกดหรือกระแทกกระทั้นมัน
อืม คือเราต้องรู้นะว่าผิวเขาบางผิวเขาหนา
ใช่เราต้องรู้ เรื่องผิวผิวเขาหนาบางยังไงอุปกรณ์เราเป็นยังไงทุกอย่างมันต้องแมทช์กันหมด
อ๋อ ก็เนี่ยแหละครับอย่างที่ผมบอกนะประสบการณ์ นะประสบการณ์สอนจริงๆนะประสบการณ์ของอาจารย์เก่งนี่ก็สิบกว่าปีที่จับเครื่องนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ ถือว่าโอเคอยู่ ได้อยู่นะสิบกว่าปีนี่ ที่แบบว่าเราเห็นแบบว่าภาพใหม่ๆภาพอะไรขึ้นมานะ
ใช่ ทุกอย่างมันอยู่ที่การเรียนรู้หมดอะเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้สักอย่างอะมันก็มีแต่จะเก่งขึ้นทุกวันทุกวันนั่นแหละ
มีบางคนคือเขาทำแล้วเขาแบบว่าไม่เอาเขาเรียกเหมือนคนที่แบบน้ำเต็มแก้วอ่ะใช่ป่ะอาจารย์
ใช่ครับ
เขาคิดว่าเขาเต็มแล้วพอแล้วแต่อาจารย์เนี่ยเหมือนแบบว่าน้ำแค่ครึ่งแก้วอ่ะ น้ำครึ่งแก้วพอใส่เข้าไป หรือยังไงก็เดี๋ยวมันก็ สามารถที่จะใส่เพิ่มได้ต่อเรื่อยๆหรือไง
ใช่ ต้องปรับตัวให้ตามทันทุกยุคทุกสมัยอะเราถึงจะอยู่รอด
ครับ บอกว่าที่ร้านอาจารย์นี่ก็อยู่ไม่ไกล นะครับสำหรับพวก เพื่อนๆหรือว่าอยากจะ มาชอบในในลายของแท็กทูลายใหม่ๆหรือว่าจะออกแบบยังไง ติดต่อเข้ามาหา อาจารย์เก่งได้เลยครับ
เสร็จเลิก
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้หน้ายังเบี้ยวอยู่เลย
โอ้โหมีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหมแบบเนี้ยมีอีกไหม
ต่อไหมล่ะ
เออไว้ก่อนดีกว่าอาจารย์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า จาก ภาพแบบ after นะ after ที่อาจารย์เก่งนะที่อาจารย์เก่งเอ่อเขาเปลี่ยนลายให้ผมกับตอนนี้เป็นยังไงอ่าโอเคเราดูกันเลย อาจารย์มา เป็นไง
นี่ครับ
จากภาพที่แล้ว
จากภาพที่แล้วเป็นยังไงตอนนี้เป็นอย่างนี้ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์ยังมีการต้องเก็บรายละเอียดอีกหนึ่งรอบ เพราะมันเป็นงานทับของเก่า เราทำทีเดียวจบ โอกาสที่หนังคอจะพองนี่สูง ตามขั้นตอนครับ
ครับผมเอาเป็นว่าดูกันเลยนะครับจากภาพนี้ มาสู่ภาพนี้เป็นยังไงครับ วันนี้ เดี๋ยว จะพาอาจารย์เก่งไปกินข้าว
โอเค
นะอย่างที่ผมได้เตรียมเอาไว้นัดกันไว้ว่าจะพาอาจารย์เก่งไปกินข้าววันนี้อยากจะกินอะไรไหนบอกผม
เป็ดแต้จิ๋วดีกว่า
เป็ดแต้จิ๋วเลยนะ ตัวใหญ่ๆเลยนะเอาแบบตัวใหญ่ๆที่สุดในร้านเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินกันเป็ดแต้จิ๋วอ่ะโอเคเดี๋ยว
ตัวใหญ่ๆโอเค โอเคครับ
ขอเวลาให้อาจารย์เก่งเตรียมตัวสักพักหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินกันต่อ เป็นไงบ้างครับสำหรับ part แรกที่จบไปกับรอยสักที่ผมไม่เปลี่ยนมานะครับจากที่มันดูไม่ได้เลยแต่ตอนนี้กลับมาดูดีขึ้นกว่าเก่าหน่อยนึงนะครับแล้วก็โอเคสำหรับฝีมืออาจารย์เก่งก็บอกให้เลยว่าโอเคอยู่นะใช้ได้นะแล้วก็ ติดตามใน เฟซบุ๊กของอาจารย์เก่งได้เลยครับสำหรับคนที่ชอบสักลายนะครับติดตามได้เลยและเดี๋ยวอย่าลืมนะครับติดตามใน part สองของ อาจารย์เก่งด้วยว่าจะพาไปกินอะไรกันนะครับที่ไหน และก็เป็นยังไงอร่อยไหม เดี๋ยวตามกันไปดูนะครับ part สองอย่าลืมนะครับตามไปดู part สองด้วยนะครับของอาจารย์เก่ง และอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงมานะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามใน part สองของอาจารย์เก่งเลย bye.